วันนี้จะมาดูกันว่าเจเจซื้อของฝากอะไรมาให้จากญี่ปุ่น
น่ารัก
เจซื้ออันเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่เจเหยียบโตเกียวเลย
ถือว่า
ใครเห็นแล้วมันจะไม่ซื้อไหววะ เขาขอเขาเข่าตัวเด็ด
น่ารักที่สุดเลย
น่ารักอะมันเป็นลูกกระจก
เจเจมันน่ารักที่สุดเลยเจเจขอบคุณมาก อันนี้เด็ดกว่านี้เหรอพี่วันนี้เด็ดมากเลยนะ
น่ารักสัสๆอย่าตีได้ปะกูเจ็บ
เจ๊อยากใช้ไหมเดี๋ยวเจ๊เอาไปบ้างสิ
ได้งั้นเดี๋ยวจะเอา
กลับมาแล้ว
นาริตะ
วันนี้จะมาดูกันว่าเจเจซื้อของฝากอะไรมาให้จากญี่ปุ่น
น่ารัก
เฮ
ของมากของขวัญอาจจะดูใหญ่แต่ว่าในนี้มีของแม่ที่ใหญ่ของเธอเล็ก
้ โอเคได้ดูเลย เป็นทริปที่ประหลาดใจมาก เพราะว่าปกติแล้วอะคนที่น่าจะไปญี่ปุ่นปุบปับอะคือบีแต่อยู่ดีๆก็คือรู้จักพ่อแม่พ่อแม่บอกว่าเออเดี๋ยวเจ๊เขาไม่ว่างนี่เขาจะไปญี่ปุ่นแล้วพี่แบบ
ชอบฉันไปแบบปุบปับจริงๆจองตั๋วแบบอีกสิบวันบินอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เจ๊กาแฟมันไม่ลงมาสักทีวิ่งงงวันนี้กาแฟอยู่จริงป่ะ
อาจจะต้องเงยสูงกว่านั้น ลองดูสิ สูงกว่านั้นอีกอะร้อยแปดสิบองศา อย่างแรกจะซื้อคอลลาเจนมาฝากนะ เขาขอจะได้ดี เขาขอเขาเข่า
อันนี้ของพ่อแม่
ของพ่อแม่ ตอนที่เราไปซื้อพนักงานมาถามว่า すみません อันนี้คือ you eat yourself หรอ เราก็บอกว่า no no for my parent เขาก็บอกว่า oh then I recommend this one แล้วเขาก็ชี้ไปทางอื่น แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมี คิว สิบ ใดๆ เราก็เลยถามว่า why that one is better than this one เขาก็เลยบอกว่า this one for younger you should this one this one is for older ก็คือกูแก่แล้ว จริงๆ แล้วกูควรจะกินยี่ห้อ
แล้วแต่เจ๊ก็ซื้ออันนี้มาอยู่ดี
ใช่เพราะว่าปามาบอกว่าอันนี้เจ๊ก็เลยแบบจะซื้อตามเล็บเว้ยโอเค
ช่างมันเถอะ เออเนาะ
อันต่อไปก็คือโตเกียวบานาน่านะคะ แม่อยากกินโตเกียวบานาน่าแบบกรอบ เพราะเขาชอบกรอบมากที่สุด แต่ว่าเชื่อหรือไม่หาไม่เจอกรอบไม่วางขายแล้ว ทุกคนหาโตเกียวบานาน่าทั่วสนามบินนาริตะไม่มีแบบกรอบมีแต่แบบนิ่ม
ก็เลยได้เป็นแบบนี้มาแทนอุ้ยทำไมมันน่าจะเป็นไส้แบบ white chocolate อะ
คุกกี้แซนอะไรไม่รู้ แม่บอกว่าเอาแบบนิ่มมาด้วยลูกก็เลยได้แบบ
อุ้ยน่ารักที่สุดเลย
น่ารักมันเป็นลูกกระจกปกติไม่ได้ชอบปิกาจูเลยนะ
โตเกียวบานาน่าชอบเอามาทำแบบ
เวอร์ชั่นต่างๆ
โดเรมอน Beauty and the Beast โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงๆเนาะว่าช่วงนี้เขา co กับอะไรเนาะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ต่อไปเราจะเข้าสู่ของของเธอแล้
จริงเหรอ
ว อันแรกขอเปิดตัวด้วย เพราะเมื่อกี้เราไปโปเกมอนแล้วใช่ปะ
ใช่
งั้นเราไปโปเกมอนต่อเลยละกัน
เออ เจเจน่ารักมากเลย
ใจเลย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 
ใส่เลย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 อุ้ยเจเจซื้อที่ดองกี้ปะ
ใช่ตัวนี้น่ารักที่สุด
นี่แล้วมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ตัวนี้น่ารักที่สุด
ตัวนี้น่ารักที่สุด ถ้าหลายคนไม่รู้นี่คือก้อนนะ
ดิปโต
นี่คือยิปโซเอง
นี่คือฉันในสายตาของยิปซีที่ตอนแรกฉันคิดมาตลอดว่าฉันเป็นมิวทูผู้กล้าแกร่งโคตรเท่แต่ฉันเพิ่งรับรู้ว่าฉันไม่ใช่ฉันคือตัวนี้
ไม่มีอะไรเหมือนมิวทูเลยสักนิด
เจ thank you นะชอบมากเลยอ่ะ
น่ารักเนอะน่ารักเนอะน้องเป็นแบบ headband เอาไว้เวลาเธอแบบอาบน้ำแต่งหน้า
ชอบใส่เลยใส่เลยอ่ะ
หรือเวลาเราทำคลิป makeup กันเราก็จะมีอย่าโดนกาแฟกูนะมึง
ทุกคนเวลาที่ซื้อของมาจากที่ไหนก็ตามนะคะ ทุกคนต้องทำอย่างนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะใส่นะ
โอ้ยเหมาะกับเธอมากเลย ชิ้นต่อไปเป็นของที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าเป็นของที่ยิปโซอ่ะเขาส่งมาว่าเขาว่าอยากได้มากๆแต่หาไม่เจอไม่มีจริงๆ
อ้าวเจ๊บอกเจ๊บอกหาไม่เจอ
สิ่งที่ยิปโซอ่ะเขาอยากได้มันจะเหมือนเป็นแบบเหมือน makeup base ใช่ปะของ
เป็น ยู วี Primer เราไม่รู้จักแบรนด์นี้นะ แต่มันเป็นโคกับโปเกมอน เพราะน่ารักมากเลยใช่
น่ารักน่ารักจริงๆ แล้วเราก็พยายามตามหาหลายที่มากแต่ว่าไม่มี แต่สุดท้ายเราก็ได้ไปเจอกับของที่คล้ายกันมากๆมา หลับตาก่อน
หนึ่งสอง โอ้โห เปิดแล้วเปิดแล้ว เธอไม่เล่นมุกกับฉันเลย เธอก็บอกว่ายัง ก็อันนี้แหละที่บิ๊กบอก
ก็ใช่ไง
อันนี้เลยที่บิ๊กบอก
ก็คืออันนี้แหละ มันน่ารักมากทุกคน
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้บีกำลังตั้งใจจะกดลิปมันแบบใสที่ว่าอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยมันเปลืองตังค์อย่าเลยอย่าเลยแบบว่าเผื่อว่าเดี๋ยวว่าเจเจอาจจะซื้ออะไรมาที่เป็นลิปมันก็ได้เจเจมันน่ารักที่สุดเลยเจเจขอบคุณมาก
ใครเห็นแล้วมันจะไม่ซื้อไหววะ
บีเห็นไปแล้วแล้วบีไม่ซื้อตอนแรกไง
โซบ้าปะจิตแข็งมาก
เหมือนบีซื้อของเยอะแล้วที่บ้านลิปมันเยอะแล้วสุดท้ายบีก็ยังอยากได้เขาอยู่ดีแต่ว่าจะกลับไปญี่ปุ่นก็ไม่ได้เดี๋ยวเข้าใจป่ะเพราะมันไม่ง่ายขนาดนั้นเจเจบีไม่กล้าแกะด้วยซ้ำอ่ะคือตอนแรกมันมี
เออ ใช่ไหมพอเขาอยู่รวมกันแล้วมันแบบปูลินน่ารักมาก
คือ อันแรกที่พี่เห็นนะคือปูลินอันถัดมาที่พี่เห็นคือคาบิกอนเอ้ยกา
เจะชอบอีนี่น้องน่ารักมากตอนนี้
มันไม่กากันไม่ใช่หรอแกนกันก้าแกงก้า
แกงกา
แกงก้า
กาก้าจะเป็นชาไข่มุก แต่ถ้ากักกันจะเป็นอินเดีย
เล ใช่แล้วเรดิโอกาก้าคือวงควีน
แต่ถ้าเลดี้กาก้าก็คือ
รารา
รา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 อา
หมดแล้ว
คิดไม่ออกแล้วสรุปเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เขาเป็น type แบบเป็นผีเนาะของโปเกมอน และเขาเก่งด้วยนะ เอาจริงๆคนนี้จะเห็น plush toy ของตัวนี้ที่นาริตะเราจะอยากซื้อมากเขาน่ารักมาก
เขาตลกเจเจตัวนี้ตลกมากแล้วมันมีคนทำตุ๊กตาออกมาซึ่งตอนแรกบี้อยากซื้อมากๆเว้ยแต่ว่าบี้รู้สึกว่ากูทำอะไรกับตัวเองอยู่เนี่ยคือตุ๊กตาตัวนี้ที่เป็นกากันกันกากากู้เนี่ยใหญ่ประมาณนี้เลยนะอ้าปากแล้วเป็นลิ้นอยู่ข้างในแล้วลิ้นม้วนเราเก็บได้แล้วพอม้วนลิ้นออกมาลิ้นจะยาวเหมือนพรมแดงแล้วแล้วคนอ่ะชอบเอาไปนอนแล้วเอาหัวเข้าไปอย่างนั้นอ่ะอยากซื้อตัวนั้นมาก ไม่ได้กิน
มันมีรสอะไรไหมฉันไม่รู้เลย ฉันเห็นแพ็กเกจฉันก็โดนตกไปเลย
ผีน้อยเป็นกลิ่นองุ่นส่วนปิกาจูเป็นกลิ่นยูซูอันนี้สตรอเบอรี่
ให้ทายว่านี้กินอะไร
เมลอน
อุ๊ยเก่ง
ไม่อ่าน <laughs> เจ๊อยากใช้ไหมเดี๋ยวเจ๊เอาไปบ้างสิ
ไม่กล้าว่ะโซ
เจ๊เจ๊มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวจะเอา
เอาอันเดียวก็พอเอาอันเดียวก็พอ
โซว่าเจ๊จะเอาอันไหน
เจ๊เจ๊บอกแล้วเจ๊เจ๊ชอบไอ้กากันแกงก้ามันมีชื่อเขียนอยู่เกนก้าเกนก้า
มันอยู่บนนี้แล้วเราก็ไม่อ่านว่ะ
ก็เกือบถูกแล้วนี่สามารถพูดกับความเห็นกับตัวตัวเองได้เจ๊อยากเอาไหนเจ๊เอาไปเลยดิใจแข็งมากไม่เอาเจ๊เอาไปสักใส่
เจ๊ไม่เอา ไม่เอาจริงๆ อันนี้ไม่เอาจริงๆ พอเจ๊อะซื้อลิปมันของตัวเองที่จะใช้จริงๆอะมาเยอะมากเช่นกัน
อุ้ยเวลาเรียงกันอย่างนี้เป็นปึกก็น่ารัก
โอ้ เขาควรจะทำตัวเพิ่มอ่ะ
ไม่ปิกาจูเธอห้ามอยู่หน้าสุด เฮ้ย ถ้าเกิดเขาทำตัวเพิ่มจะจะอยากให้เป็นโปเกมอนอะไร เอาจริงๆแล้วอีวีก็เป็นหญิงคาราเมลเนาะ You please do more of this
ก็ต้องมีอีวี เอ่ อ ดูมอดูมอโปเกมอน
more Pokemon please
เอ่อ เสียงนกร้องคือนกเราเนิร์ดอีกแล้วอะไปผ่าน
หมดแล้วมั้ง
ยัง
คือเจ๊คือเจ๊ซื้อของให้พี่เยอะไปเปล่า
ใกล้หมดละ น่าจะเหลือแค่อย่างสุดท้ายเว้ย ตัวเด็ด
จริงว่าอันนี้เด็ดกว่านี้เหรอพี่วันนี้เด็ดมากแล้วนะ
โซคิดว่าเจซื้ออะไรให้โซเจซื้ออันเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่เจเหยียบโตเกียวเลย
เกี่ยวกับ
เป็นของเล่นที่น่ารัก
ของเล่นที่น่ารัก
ทึมทึม
ไม่เกี่ยวกับดิสนีย์ด้วยเพราะเธอไม่ได้ไปดิสนีย์ถูกปะ
ทึมทึมทึม ทึม ไม่ได้ไปดิสนีย์พอหลังหาพอลื่นลมในโอโมโตซันโด
เจ๊ ของเล่นงั้นเหรอ
ใบครั้งสุดท้ายว่า
มันมีครั้งแรกเองไม่ได้ใบ้อะไรขนาดนั้นเลยเออ
ใบครั้งแรกและครั้งสุดท้าย มันเป็นอะไรที่แบบ โอ จี มาก มันแบบ original gangster you know
ไม่คิดไม่ออกอ่ะ
เป็นของเล่นที่เกี่ยวกับสัตว์ของเล่นยุคนานมาแล้ว
ไม่ใช่โปเกมอนโพลีพ็อกเก็ต
เออจะก็
ปะดา
เออจะฉลาม เราเคยเล่นด้วยกันตอนเด็
เฮ้ยเราได้ทำมาก่อน
กๆตอนที่เจเจอเจดีใจมาก น่ารักสัสๆอย่าตีได้ป่ะกูเจ็บ
ไม่ใช่โปเกมอนไปทำมากอนมารีนด้วยอ่ะมันเป็นใต้น้ำอ่ะแล้วเป็นตัวอีเป็ดอ่ะน่ารักมาก
ปะ ไม่รู้ สีมันน่ารัก
เฮ้ยขอบคุณเลยฉันอยากเล่นเลยอยากเล่นเลยได้ไหมอ่ะ
คือเจ๊ไปเจออยู่ตรงแถวชินจูกุมั้งถ้าจำไม่ผิดเว้ยโซแล้วสีมันคือแบบ
เฮ้ยน่ารัก
color tone มันคือใช่ ใช่เธอมากๆ แล้วมันมีแบบนี้ด้วยนะ มันมีการอัปเดต มันเป็นเหมือนแบบเวอร์ชั่นที่เหมือนเป็นสีอะ
อันนี้เป็นสีเหรอ
ไม่ แต่ว่าเจเลือกที่จะซื้ออัน โอ จี อันขาวดำ เพราะว่าอันแบบเป็นสีมันดูแบบมันน่ารักก็จริงแต่มันดูเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ยุคเราอะโซเข้าใจปะเรามันยุคแบบ
เข้าใจ กำเนิดทามาโก
ปรากฏมีเด็กบางคนไม่รู้ว่าทามากอตคืออะไรนี่กูเศร้าเลยนะ
เมื่อวานนี้ไปคุยกับเพื่อนเว้ยไปอัปเดตแบบชีวิตกันแล้วคราวนี้ก็คือเหมือนกับว่าแฮชแท็กอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะคือคำว่าเด็กสมัยนี้เพราะเราพูดกันคำนี้บ่อยมากเว้ย
คือ ใช้ประจำมากเดี๋ยวนี้
คือเด็กสมัยนี้
เด็กสมัยนี้
คือแสดงว่าเราไม่เด็กแล้วไงมันเข้าสู่ยุคนั้นแล้วที่เรา
มันเข้าสู่ยุคนั้นของเราแล้วครับ ที่เราจะใช้คำนี้ทำอะไรอะ
นี่
เซลฟี่กับกับเป็ดเหรอ
เซลฟี่ น่ารักมาก
น่ารักมากถ่ายเองชมเอง
โอเค
นี่เอาไปห้อยอะไรใดๆได้เลยนะ
ห้อยกระเป๋าเลย
แล้วก็เลี้ยงเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะตายเพราะว่าเลี้ยงทีไรเขาก็ตายทุกทีอะไรอะมีใครทันยุคทามากอตเหมือนเราปะคือเราอะก็เป็นคนตั้งใจในการเล่นนะเว้ยคือเราก็เป็นคนจริงจังแล้วเราก็เป็นเนิร์ดนะแต่แบบขี้มันเหมือนมันแบบ
อ่า ค่ะ อืม ทุกอย่าง ที่ไม่หยุดไม่หย่อน
ขี้ไม่หยุดใช่
มันไม่งั้นมันไม่เหลืออะไรให้เราทำเราเจชีวิตมันอยู่แค่นั้นกินกับขี้กินกับขี้นอน
มันมันมันแบบกูละสายตาไปไม่ถึงแบบเท่าไหร่อ่ะปุ๊บออกมามันแบบมันเต็มไปด้วยขี้กับไอตัวลอยๆอ่ะ
หรือมันขึ้นอยู่กับคือธรรมกรมีประเภทบางประเภทมันจะเป็นกระต่ายเป็ด
เธอกำลังจะบอกว่าอาจจะ
ใจใจตรงคืออาจจะมีอะไรที่แบบว่าอิงกับความเป็นจริงของ biology หรือเปล่า
มันอาจจะ frequent กว่า เธอมีทามากอตที่เธอชอบเลี้ยงประจำไหม ตัวทามากอตจำได้ปะ
พี่ว่าทุกคนต้องเลี้ยงตัวนี้เป็นหลักตอนแรกอะตัวเนี้ย
กระต่ายใช่ก็คือตัวนี้ปะตัวนี้
ใช่ใช่ แต่บี้ชอบตัวนี้นะ ชอบตัวที่เป็น
ให้เขาดูตัวเป็ดที่เป็นกระถางอ่ะน่ารักมากเลยแต่ว่ามันจะโตมาเป็นเป็ดธรรมดา
เออมันน่ารักบี้ชอบตัวนี้ แล้วก็ ไข่อุ๊ยไข่มาแล้ว
ไข่ไข่แล้วมันจะฟัก
นานไหมอ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง
จริงมากเออ
สักพักอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เย
น่ารักมากเลยขอบ้คุณเจเจนะตอนนี้เสียง้เสียงไม่ได้แล้ว
ได้เลย โอ เสียงดังมาก บาย
บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่มาเจอกันวันนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะก็
ง่าย
เออมันเกิดแล้วอะ <laughs> ยังไงดีอะมันเกิดแล้วอะเล่นไม่เป็นอะอืม